สวัสดีด้วยครับผม นะครับกับนายช่างซ่อมได้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นายช่างมาพามาตัวนี้ครับ นะครับ ชุดชาร์จของ BOSCH นะครับ ชุดชาร์จ BOSCH ตัวนี้ ชาร์จ BOSCH แบตลิเธียมนะครับ รหัส AL1130 CV นะครับเดี๋ยวถอดดูนะครับพอดี มันมีอาการร้อนนะครับ ร้อนผิดปกตินะครับ คือชุดชาร์จตัวนี้ชาร์จได้นะครับชาร์จได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ มันมีอาการ ผิดปกติตรงที่เดี๋ยวผมเสียบ ลองชาร์จนะครับ มันร้อนนะแปลกๆนะครับ มันมีกลิ่นแปลกๆก็คือร้อนนะครับ นี่ชาร์จได้นะครับ แต่มันอาการร้อนผิดปกติเดี๋ยวผมขอดูภายในหน่อยนะครับเป็นของนายช่างเองนะครับ ไม่ใช่ของลูกค้านะครับไฟอะไรเข้าชาร์จได้เรียบร้อยนะครับ แต่มันร้อนผิดปกตินะครับเดี๋ยวลองดูนะครับแกะดูภายในมันนะครับ วันนี้นะครับนำพามา ซ่อมนะครับ ตรวจเช็คชุดชาร์จนะครับ มีน็อตอยู่ตัวนี้ก็คือ BOSCH นะครับ น็อตอยู่1 2 3 4 5ครับน็อตธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นชุดชาร์จแท้จากบริษัทนะครับ ก็ใช้ไขควงธรรมดาถอดนะครับเครื่องมือไม่มีอะไรมากมาย เราดูภายในกันนะครับ มันมีอาการร้อนนะครับร้อนผิดปกตินะครับ ชาร์จสว่าน แบตเตอรี่ไร้สายนะครับ BOSCH 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ9 ถึง 12 โวลต์นะครับชาร์จได้หมด ร้อนผิดปกติ ของเราเองนะครับ ไม่ได้เป็นของลูกค้านะแกะออกมานะครับ โอ้จากเลยครับ จากเลยนะครับ ไม่เล็กครับชุดนี้ เป็นชุดชาร์จของแท้นะครับของแท้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันร้อน ร้อนแบบผิดปกติเลยครับ เดี๋ยวนายช่างน่าจะนะครับ โลกคาปานะครับ น่าจะโลกคาปานะครับ ร้อนมาก อุปกรณ์มันร้อนเสียบทิ้งไว้แล้วมันร้อนนะครับแปลกๆ ชุด เดี๋ยวลองวัดไฟดูนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดไฟ ไฟแสดงผล ตัวนี้ครับซิงค์ตัวนี้ร้อนผิดปกตินะครับ ซิงค์ตัวนี้นะครับ Capacitor 47 ไมโคร 400 โวลต์ นี่ capacitor ตัวนี้เป็น IC Switching นะครับ ภาคจ่ายไฟ ชุด การ้อนอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ คาปา เดี๋ยวลอง วัดคาปาดูนะครับถอดคาปาออกมา มันมีอะไรแปลกๆมันร้อนผิดปกติครับ ยัง ไม่รู้ปัญหาของมันนะครับ กินตุตุนะครับ กินว่ามันจะถ้าเกิดใช้งานไปมันจะเสีย กินมันตุตุ เดี๋ยวลองดูคาปาค่าเท่าไหร่นะครับ มันร้อนผิดปกตินะครับ แต่เป็นที่ชุดภาคจ่ายไฟนะครับคิดว่านะครับเพราะมันร้อนฝั่งนี้ร้อนมาก เพราะตอนนี้ผมใช้มานานแล้วนะ น่าจะมีกาวอยู่นะครับ ไม่ออก ติดกาว นี่เป็นกาวครับ กลิ่นตุตุ400 โวลต์ 47 ไมโครนะครับตัวนี้ C filter ครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดู 47 ได้ไหมนะครับ นาโนฟารัด ได้ครับ 47 ไมโครฟารัด 47 UF 47.42 UF นะครับ มิมีปัญหา ก็ได้ เจอแผงทีวีเก่า ได้มาแล้ว ขี้เกียจไปซื้อนะครับ อันนี้เอาคาบา 47 ของเดิมมัน 47 ไมโครนะครับ แผงทีวีเก่ามัน 68 นะครับ โวลต์สูงกว่า นะครับ ของทิ้งแล้วนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ได้ค่าโวลต์สูงกว่า ส่วนโวลต์สูงกว่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเป็น C filter นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่นี่ของแท้นะครับ ของแท้ ของแท้ ของแท้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง มัน 35 โวลต์ 100 ไมโครนะครับ35 โวลต์ 100 ไมโคร คาปานี้ ถ้าดู ภายนอกไม่โอก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าบางครั้ง เวลาไฟเข้านะครับ กับเราวัดค่ามันจะ ไม่ได้นะครับ มันมีการเสื่อมค่านะครับ อันนี้เราประหยัดนะครับ เราประหยัด ของเขาขั้วลบจะเป็นขีดเล็กนะครับ อันนี้นะครับ ขั้วลบจะเป็นขีดเล็กสัญลักษณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับดูไม่ค่อยชัดนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ขั้วลบ ไม่รู้สูงเกินหรือเปล่านะครับไม่น่าจะสูง น่าจะพอดีนะครับ พอดีนะครับความสูง ได้พอดีนะครับ 100ไมโคร35โวลต์35โวลต์100ไมโครหายากนะครับเดี๋ยวก็ทางผม ต้องไปซื้อที่ร้านอะไรก่อนนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับอาการ เกิดความร้อนนะครับผมจะทำการเปลี่ยน capa ทุกตัวก่อนนะครับ สำหรับบอร์ดนี้นะครับก็คือ เหลืออีกตัวนี้นะครับ35โวลต์100ไมโคร35โวลต์100ไมโครนะครับ พอดีผมไม่มี capa ขนาด35โวลต์นะครับ100ไมโครนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยน capacitor อาการเบื้องต้นก่อนเพราะว่ามันไม่ได้เสียนะครับก็เหมือนกับเราการ อัพหรือว่า พวก แผ่นปริ้นที่ใช้งานมานานแล้วนะครับ ถ้ายังใช้งานได้อยู่นะครับถ้ามีอาการเพี้ยนเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ให้เราต้องการเปลี่ยน capa ก่อนนะครับลบ capa แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ส่วนนี้ไม่ได้เสียแต่มันร้อนมีความร้อน ในแผงนะครับแปลกๆนะครับก็เลยผมก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยน capa ยก เซตนะครับแล้วก็ทำการประกอบเข้าไปนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมด้วยครับ เอาต้องขอโทษด้วยครับไม่ได้จบให้เพื่อนดูนะครับเพราะว่า capacitor ของผมมันมีไม่พร้อมนะครับ35โวลต์100ไมโคร100ไมโครไม่มีนะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับดูคลิปต่อไปนะครับเพราะวันนี้ก็จบกับงาน นะครับตัวนี้ นะครับ แผงชาร์จนะครับของ BOSCH นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรื้อนะครับ แบตเตอรี่ ของ Makita นะครับ ให้ดูนะครับระหว่างของเทียมกับของแท้นะครับ ด้านในมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็คือ ของแท้ของเทียมนะครับแต่ผมไม่บอกว่าอันไหนเป็นแท้หรือเทียมนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ หรือก็ดูว่าสภาพแบต ใช้แบตรุ่นไหนแล้วก็อุปกรณ์เป็นอย่างไรนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ